ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Car Faction แหล่งรวมข้อมูลล่าสุดรีวิวเชิงลึกและพาชมรถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบห้า รถกระบะที่ยังคงยืนหยัดในเรื่องความแกร่ง ความน่าเชื่อถือและนวัตกรรมล้ำสมัย D-Max รุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นแค่รถกระบะสำหรับใช้งานเท่านั้น แต่ยังเป็นเพื่อนคู่ใจที่มีความชาญฉลาด มีสไตล์และพร้อมสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและเส้นทางสมบุกสมบัน มารู้จักรายละเอียดทั้งหมดของรถรุ่นนี้ไปพร้อมกัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ความรู้สึกแข็งแกร่งดุดันและหรูหรายิ่งขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่ถูกปรับให้มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ทัศนวิสัยที่ดียิ่งขึ้น และมีไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบเลดที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นบนท้องถนน กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์และการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ เมื่อมองจากด้านข้าง D-Max ใหม่ยังคงรูปลักษณ์ที่บึกบึนมีเส้นสายบนตัวถังที่คมชัดซุ้มล้อที่ขยายออกทำให้ดูมั่นคงมากยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวและสามารถพับไฟฟ้าได้ในบางรุ่น มือจับประตูและขอบหน้าต่างถูกตกแต่งให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ด้านท้ายของรถก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกัน ไฟท้ายแบบเลดดีไซน์แนวตั้งดูทันสมัยฝาท้ายสามารถเปิดปิดได้อย่างนุ่มนวลมากขึ้นด้วยระบบลดแรงกระแทก และกันชนหลังถูกเสริมความแข็งแรง พร้อมมีขั้นเหยียบเพื่อความสะดวกในการขึ้นลงและขนถ่ายสัมภาระ พื้นที่กระบะถูกออกแบบให้ทนทานยิ่งขึ้น พร้อมจุดยึดสัมภาระและสามารถติดตั้งแผ่นรองกระบะเพิ่มเติมได้ตามความต้องการ ภายในห้องโดยสารของ D-Max สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้หรูหราและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แดชบอร์ดมีดีไซน์ทันสมัยใช้วัสดุนุ่มพิเศษ และตกแต่งด้วยอลูมิเนียมขัดเงารวมถึงหนังเย็บในรุ่นสูง หน้าจอสัมผัสกลางความละเอียดสูงขนาด เจ็ดถึงสิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่น หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลสามารถปรับแต่งได้ พร้อมกราฟิกคมชัดระบบปรับอากาศแบบแยกซ้ายขวาในรุ่นสูงสุดช่วยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งรู้สึกสบาย ที่นั่งด้านหลังมีพื้นที่กว้างขวางมากขึ้น พร้อมช่องแอร์และพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ส่วนเบาะนั่งด้านหน้ามีระบบปรับไฟฟ้า รองรับส่วนเอวและมีฟังก์ชันอุ่นและระบายอากาศ ด้านสมรรถนะ D-Max สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล Blue Power ขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร และ สามจุดศูนย์ ลิตร ซึ่งทั้งสองขนาดได้รับการพัฒนาให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ทำงานได้อย่างราบรื่นและลดการปล่อยมลพิษรุ่น หนึ่งจุดเก้า ลิตร เหมาะสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ส่วนรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตร ตอบโจทย์การใช้งานหนักเช่นการลากจูงหรือขับลุยเส้นทางยากลำบาก ระบบเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวล D-Max มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อ โดยรุ่น สี่ ล้อมาพร้อมระบบเปลี่ยนโหมดการขับขี่ขณะรถวิ่ง และมี Differential Lock ไฟฟ้าสำหรับเพิ่มแรงยึดเกาะในสภาพถนนที่ลื่นหรือขรุขระ ความสูงจากพื้นถูกยกขึ้นเล็กน้อยเพื่อความสามารถในการลุย ด้านความปลอดภัย D-Max รุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนจุดบอดระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังระบบเตือนออกนอกเลนและระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน กล้องรอบคันและระบบจดจำป้ายจราจรช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ช่วงล่างของ D-Max ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อให้ขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น ไม่ว่าจะบรรทุกของเต็มหรือขับขี่ในสภาพถนนธรรมดา การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ดีขึ้นด้วยการเสริมฉนวนกันเสียงและการประกอบชิ้นส่วนที่แน่นหนามากยิ่งขึ้น ด้านความประหยัดน้ำมันก็พัฒนาไปอีกขั้น โดยใช้วัสดุที่เบาลงและปรับปรุงระบบขับเคลื่อนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด รองรับน้ำมันไบโอดีเซล บี ยี่สิบ และในอนาคตอาจมีเวอร์ชันไฮบริดเบาเพื่อเพิ่มความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ D-Max สองพันยี่สิบห้า ยังคงมีตัวถังให้เลือกหลายรูปแบบ ได้แก่กระบะตอนเดียวแคปและ สี่ ประตูทำให้เหมาะทั้งกับผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์ ผู้ใช้งานทั่วไปและสายลุย มีหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่เน้นการใช้งานไปจนถึงรุ่นหรูหราที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเครื่องยนต์ที่ทรงพลังแต่ประหยัด ความสะดวกสบายที่พัฒนาแล้วและเทคโนโลยีล้ำสมัย Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นมาตรฐานใหม่ของรถกระบะยุคใหม่ที่แท้จริง พิสูจน์ได้ว่าความแข็งแกร่งสามารถมาควบคู่กับความหรูหราได้อย่างลงตัว หากคุณชอบวิดีโอนี้หรือพบว่าข้อมูลมีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Faction เพื่อรับชมรีวิวเชิงลึกเปรียบเทียบรถและข่าวสารล่าสุดจากวงการรถยนต์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป